เจ้าอาวาสวัดพันอ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้แจ้งความเอาผิดกับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภารวมถึงสสและสวทุกคนฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ พระครูอมรธรรมทัตเจ้าอาวาสวัดพันอ้นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงใหม่ให้ดำเนินคดีกับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงสสและสวทุกคนฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 สืบเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาเห็นว่าพระพุทธศาสนาถูกบ่อนทำลายเสื่อมเสียชื่อเสียงมาโดยตลอดเช่นพระภิกษุแอบดื่มสุราในวัดแอบเสพเมถุนสุดท้ายถูกตำรวจจับสึกแต่ไม่มีกฎหมายเอาผิดบุคคลดังกล่าวต่อ ทางเจ้าอาวาสจึงเขียนร่างกฎหมายลูกฉบับนี้ขึ้นมาก่อนจะยื่นให้กับนายชวนเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมปี 63 ผ่านมา 1 ปีทางสภาไม่ได้นำร่างกฎหมายเข้าพิจารณาเลยมีเพียงหนังสือโดยนายสุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรไทยคนที่ 2ที่ตอบกลับมาเมื่อเดือนก่อนว่าในรัฐธรรมนูญปี 60 ได้บัญญัติกฎหมายมาตรา 67 ที่เกี่ยวกับการคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องนำร่างกฎหมายคุ้มครองพระพุทธศาสนาฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาอีกครับ
อาตมาภาพก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ปล่อยปละละเลย เพราะหน้าที่ของสภา จะต้องตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ออกมาบังคับใช้ แต่ที่ผ่านมา ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เพราะกฎหมาย มาตรานี้มัน หมายถึงความมั่นคงของประเทศชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์